ผมเชื่อว่าหลายคนที่ชอบถ่ายภาพเนี่ยก็อยากจะถ่ายภาพของตัวเองให้ออกมาดูดี ไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศตอนไปเที่ยว ภาพวิวทิวทัศน์ที่มันดูน่าหลงใหลแล้วก็ดูยิ่งใหญ่เราก็อยากถ่ายออกมาให้สวยอย่างนั้น หรือว่าจะเป็นบรรยากาศต่างๆที่เราไปเจอมา เราก็อยากจะถ่ายภาพมาเล่าเรื่องให้มันดูสวยงามมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็อยากให้หลายคนเนี่ยชอบภาพที่เราถ่ายด้วยเหมือนกัน ในวันนี้นะครับหลายคนผมก็มั่นใจว่าอยากจะได้ภาพที่สวยนั่นแหละ แต่เรายังไม่สามารถที่จะถ่ายภาพสวยได้ในแบบที่เราต้องการนะครับ ผมก็เลยมีประสบการณ์อยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะครับที่จะทำให้คุณสามารถที่จะลองฝึกแล้วก็ลองทำตามได้ จะเป็นทั้งเรื่องของวิธีคิดนะครับและเรื่องของการฝึกถ่ายภาพให้ออกมาสวย มันจะมีอยู่ ห้า เรื่องนี้ และเป็นเรื่องที่คุณทำตามได้ง่ายครับ เรามาลองตั้งคำถามกันไหมครับว่าภาพถ่ายที่เรารู้สึกว่ามันสวยเนี่ยมันมีความพิเศษอะไรซ่อนอยู่ในนั้นทำไมเราถึงรู้สึกว่าภาพเหล่านั้นเนี่ยมันพิเศษจนเราหยุดมองมันแล้วก็ดูมันได้นานขึ้น ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภาพธรรมชาตินะครับที่มันดูยิ่งใหญ่อลังการ หรือว่าจะเป็นภาพบรรยากาศตอนไปเที่ยวที่ผมมักจะพูดถึงบ่อยๆ ภาพพวกนี้มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันต้องมีแน่ๆในทุกๆภาพนะครับก็คือมันสามารถที่จะเล่าเรื่องอะไรบางอย่างในนั้นได้ มันมีหน้าที่ในการสื่อสารเรื่องราวที่อยู่ในภาพให้กับคนดูได้เข้าใจว่าภาพเหล่านั้นกำลังสื่อถึงอะไร นั่นแหละครับ มันจะเป็นที่มาของข้อแรกที่คุณต้องมีในภาพถ่าย และต้องมีให้ได้นะ คุณต้องหาให้เจอนะครับว่าคุณอยากจะเล่าเรื่องอะไรผ่านทางภาพถ่ายนั้น จริงๆแล้วภาพถ่ายเนี่ยมันก็มีหน้าที่ในการที่จะสื่อสารเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งนะครับกับคนที่ดูเนี่ยแล้วให้ได้คิดตามหรือมองเห็นแล้วรู้สึกได้ว่าภาพเหล่านั้นเนี่ยกำลังจะบอกอะไรกับเขา และที่มาของภาพมันก็คือคนถ่ายนั่นแหละ เพราะงั้นคนที่ถ่ายภาพเนี่ยต้องมีการกำหนดเรื่องราวที่อยากจะเล่า ยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยชอบถ่ายวิวมากเวลาไปเที่ยว ผมก็มักจะถ่ายภาพพวกน้ำตกมาถ่ายมาบ่อยมากและทำคอนเทนต์สอนส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นภาพทำนองนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นภาพทะเลที่เรารู้สึกว่ามันเงียบสงบดูสวยงาม แต่ก็ยังมีพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้น อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายที่ผมชอบและอยากจะบอกเล่าคนอื่น เวลาที่ถ่ายออกมาภาพผมก็จะไปในทิศทางเดียวกันว่าเออมันจะเป็นภาพวิวที่มันดูมีพลังมีความสงบเงียบบางอย่างที่อยากจะให้คนที่มองเห็นเนี่ยได้รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นภาพตอนที่ผมไปเที่ยว ผมก็อยากให้เห็นถึงความตื่นเต้นที่ผมไป หรือเรื่องราวที่ผมไปเจอมาและเห็นบรรยากาศที่ผมเห็น ผมก็เอาภาพตรงนั้นเนี่ยมาเล่าต่อให้กับคนดูได้รู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมเจอมา เพราะงั้นนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณลองทำให้ได้ในตอนนี้ก็คือว่าให้ลองสัมผัสได้ถึงเรื่องราวที่คุณอยากจะบอกต่อ ความรู้สึกที่มันดีที่มันเกิดขึ้น และคุณอยากจะเอาเรื่องนี้ไปใส่ไว้ในภาพถ่ายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่างแสงในช่วงเช้าที่รู้สึกว่าโอ้บรรยากาศมันดีมากแสงมันสวยมาก แล้วเราอยากจะถ่ายภาพนั้นเนี่ยให้คนอื่นได้ดู หรือว่าจะเป็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติแบบที่ผมรู้สึกชอบนะครับเห็นน้ำตกที่ดูยิ่งใหญ่เห็นภาพน้ำทะเลที่มันแบบ ดูน่าหลงไหลและเราอยากถ่ายภาพนั้นเนี่ยเอาไปให้เพื่อนเราดูเป็นความรู้สึกตรงนี้ก็ได้และใส่ไว้ในภาพถ่ายของเราพยายามเข้าใจถึงความรู้สึกเหล่านี้นะครับและเก็บความรู้สึกเหล่านี้ใส่ไว้ในภาพถ่ายให้ได้นะครับถ้าคุณเริ่มสัมผัสตรงนี้ได้ภาพถ่ายหรือภาพที่อยู่ในหัวคุณเนี่ยจะเริ่มโผล่มาแล้วแล้วคุณจะเริ่มเข้าใจว่าภาพที่คุณชอบจริงๆอ่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอย่างแรกที่จับได้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องราวในภาพนี่แหละครับสิ่งที่สองที่จะช่วยให้คุณถ่ายภาพได้เก่งขึ้นหลังจากได้ไอเดียในเรื่องของการเล่าเรื่องมาแล้วก็คือการหา reference ภาพถ่ายที่มันตรงกับไอเดียในหัวเราที่เราอยากจะเล่านะครับว่ามันมีภาพแบบไหนบ้างและมันออกมาในรูปแบบไหนปกติแล้วเวลาที่ผมจะไปถ่ายภาพเนี่ยผมนอกจากจะมองหาบรรยากาศที่ผมอยากจะเล่าแล้วเนี่ยผมจะวางแผนก่อนที่จะไปถ่ายนะครับแล้วก็จะมองหา reference ที่อยู่ใน Pinterest หรือว่าจะอยู่ใน YouTube ที่หลายๆคนเขาแบบถ่ายภาพแล้วก็เอามาสอนเอามาเล่ากันในวิดีโอพวกนี้ผมก็จะดูนะครับแล้วก็ดูว่าภาพแนวไหนเนี่ยมันเป็นสไตล์แบบที่เราไปลองถ่ายได้บ้างนะครับส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกมันจะเป็นภาพทะเลภาพวิวภาพน้ำตกพวกนี้ผมจะหา reference มาหมดเลยส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน Pinterest นี่แหละครับมันก็จะเป็นแนวตั้งแล้วผมก็จะดูเยอะๆนะครับแล้วก็พยายามจำมาว่าเฮ้ยเราชอบภาพอย่างนี้บางทีก็จะมีการเซฟเก็บไว้แล้วก็เอามาดูย้อนหลังและมักจะดูบ่อยๆนะครับบางทีผมก็ซื้อหนังสือภาพมานะครับแล้วก็มานั่งดูว่าภาพถ่ายวิวแบบไหนเป็นภาพถ่ายวิวที่เราชอบและเราอยากจะถ่ายให้ได้มันมีหลายภาพที่ผมชอบและผมยังถ่ายไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นบางภาพที่ผมรู้สึกว่าหลงไหลมันมากเป็นพิเศษชอบมันมากเลยแล้ววันหนึ่งจะถ่ายแบบนั้นให้ได้ผมก็จะดูแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็เอามาวางแผนว่าเราจะถ่ายภาพแบบนั้นออกมาได้ยังไงเพราะงั้นในเรื่องที่สองที่คุณต้องทำทันทีเลยนะหลังจากที่คุณได้ไอเดียในข้อแรกแล้วเนี่ยคือการหา reference แบบนั้นให้ได้นะเพราะว่าความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะจางหายไปได้นะครับสมมติว่าเรารู้สึกดีในวันนี้เรารู้แล้วว่าภาพเราอยากเล่าเป็นยังไงเราต้องหา ref ให้ได้ในวันนั้นเลยเพราะถ้าเราหาไม่ได้นะครับวันพรุ่งนี้อาจจะลืมความรู้สึกนั้นไปแล้วนะครับแล้วก็จะวนกลับมาที่เดิมว่าเออจะถ่ายภาพอะไรดีอย่าลืมผมย้ำอีกรอบหนึ่งหา reference ให้เจอนะครับว่าภาพที่เราชอบนั้นเป็นแบบไหนนะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไปฝึกเป็นแนวทางในการถ่ายภาพในข้อต่อไปครับในเรื่องที่สามที่เราต้องทำให้ได้ก็คือว่าเราต้องรู้ครับว่าเขาตั้งค่ากล้องยังไงแล้วก็เตรียมตัวยังไงถึงถ่ายภาพแบบนั้นมาได้นะครับยกตัวอย่างเช่นภาพทะเลที่ผมแบบอยากจะไปถ่ายนะครับผมก็จะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าการที่จะได้น้ำทะเลฟุ้งๆแบบนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้การตั้งค่าแบบไหนบางทีผมก็จะไปหาจากหนังสือถ่ายภาพที่เขามีการบอกการตั้งค่าเอาไว้นะครับหรือว่าบางทีก็จะไปถามเพื่อนที่เขาเคยถ่ายภาพมาก่อนหรือว่าอาจจะลองเสิร์ชดูเลยนะครับว่ามีใครสอนในการถ่ายภาพทะเลแบบนี้บ้างแล้วก็ดูว่ามีคนที่ถ่ายภาพได้ใกล้เคียงกับภาพใน reference ของเราไหมผมก็จะดูการตั้งค่าเป็นหลักก่อนนะครับสองคือ ไปไล่ดูระยะเลนส์แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาใช้ว่ามีแนวโน้มหรือมีความเป็นไปได้ไหมว่าอุปกรณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยหรือเราเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบไปซื้ออุปกรณ์แบบนั้นมาเนี่ยมันเกินเอื้อมเราไปไหมหรือมีความเป็นจริงที่เราจะทำแบบนั้นได้บ้างหรือเปล่านะครับพยายามมองหาสิ่งเหล่านั้นด้วยเพราะมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำตามแบบนั้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ขาตั้งกล้องผมก็ดูทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบขาตั้งกล้องแบบทั่วไปหรือว่าขาตั้งกล้องแบบมืออาชีพเนี่ยเขาใช้แบบไหนในการถ่ายนะครับรวมถึงสุดท้ายเลยนะคือช่วงเวลาที่เขาไปถ่ายผมก็จะดูหมดเลยนะครับเอาไล่ตั้งแต่การตั้งค่าอุปกรณ์เลนส์ที่ใช้ระยะเวลาที่เขาใช้คือพยายามมองหาให้หมดนะครับว่าในภาพถ่ายเหล่านั้นเนี่ยเขาทำยังไงบ้างถึงได้ภาพแบบนี้มาเพื่อที่เราจะไปวางแผนในการทดลองถ่ายภาพตามอย่าลืมนะครับหลังจากที่เราได้ reference ภาพมาแล้วเนี่ยไปหามาว่าเขาถ่ายภาพนั้นออกมาได้ยังไงครับเคล็ดลับในการหาการตั้งค่าของกล้องในการถ่ายภาพแต่ละแนวนะครับที่มือใหม่อาจจะกังวลว่าเออจะไปหาที่ไหนแล้วใครเขาจะบอกเราหรือเปล่านะครับมันจะมีหลักๆอยู่สองที่นะอย่างแรกคือเป็นคลิปสอนถ่ายภาพแนวนั้นไปเลยนะครับลอง search ดูใน YouTube ก็ได้อย่างถ่ายภาพทะเลน้ำตกอะไรพวกนี้เขามักจะบอกการตั้งค่าพวกนั้นไว้คร่าวๆนะครับคือเราจะสามารถที่จะแบบถ่ายภาพตามเขาได้แล้วก็รู้การตั้งค่าแบบประมาณหนึ่งให้เราได้มีแนวทางในการลองทำอันนี้วิธีแรกง่ายสุดนะครับสองคือลองไปดูตาม Pinterest หรือว่า กลุ่มถ่ายภาพที่มีการลงภาพในลักษณะเดียวกันนะครับ บางคนก็จะมีการเจาะจงบอกระยะเลนส์การตั้งค่าทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยลงไปนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถแบบตั้งค่าตามเขาแล้วถ่ายแบบนั้นได้แบบเป๊ะๆหรอกนะครับเพราะมันมีเรื่องของแสงที่มันไม่เหมือนกันอยู่มีเรื่องของช่วงเวลาอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเออการตั้งค่ามันออกมาในรูปแบบไหนนะครับแต่ง่ายที่สุดนะลองเปิดดู YouTube นะครับแล้วก็ search เรื่องของการถ่ายภาพแนวนั้นดูนะครับหลายคนเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าหน้างานเขาตั้งค่ายังไงอันเนี้ยจะทำให้เราได้แนวทางว่าพอไปถึงที่ถ่ายภาพจริงเนี่ยเราจะต้องตั้งไปในทิศทางไหนลักษณะไหนแล้วก็มีค่าอะไรที่เราต้องใส่ใจบ้างนะครับก็อย่าลืมลองค้นหาดูแล้วกันครับว่าการตั้งค่าที่เราอยากจะได้เนี่ยมันต้องอยู่ในประเภทไหนครับในข้อที่สี่นะครับคือสิ่งที่คุณต้องลงมือทำและนั่นคือไปฝึกถ่ายภาพตามแผนที่วางไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่คุณวางไว้แต่แรกว่าอยากจะเล่าแบบนี้นะอยากจะเจอบรรยากาศแบบนี้หรือว่าจะเป็นเรื่องของ reference ที่หามาไปหา reference มาแล้วดูรูปเป็นร้อยเลยนะครับแล้วก็เลือกมาอยากจะถ่ายภาพให้ได้แบบนั้นหรือว่าจะเป็นการตั้งค่าที่คุณพยายามไปแบบไปเก็บมาแล้วนะครับคุณต้องไปฝึกถ่ายภาพจริงๆถึงจะได้ภาพอย่างนั้นมานะครับวิธีการในการไปถ่ายภาพของผมก็จะเลือกจังหวัดง่ายๆนะครับบางทีเป็นพื้นที่ใกล้บ้านนะครับหรือว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามที่คุณทำได้ง่ายที่สุดและมีความใกล้เคียงกับภาพที่คุณอยากจะได้ที่สุดนะครับผมจะลงมือทำทันทีโดยที่พยายามมีเงื่อนไขกับมันน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับภาพแรกที่ผมไปฝึกถ่ายนะครับก็คืออยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับก็เป็นการถ่ายภาพแบบลาก shutter speed นะครับเป็นภาพที่ไม่ได้สวยมากหรอกนะครับถ่ายด้วยเลนส์ kit แล้วก็ เป็นช่วงที่ผมแบบยังไม่ได้รู้จักการถ่ายภาพมากนักนะครับก็คือวางองค์ประกอบอะไรยังไม่เป็นเลยนะครับก็ไปฝึกนะครับฝึกวางองค์ประกอบแบบนั้นแหละแล้วก็ถ่ายด้วย shutter speed แบบ ยาวๆหน่อยนะครับเก็บแสงมาก็เป็นภาพที่ถือว่าพอใช้ได้นะพอดูได้แล้วกันนะครับแต่ว่าเป็นภาพที่ผมประทับใจมากเพราะว่ามันเป็นภาพแรกที่ผมทดลองคิดแล้วก็ถ่ายด้วย shutter speed ยาวๆด้วยตัวเองนะครับตอนนั้นก็กลัวในการถ่ายภาพกลัวถ่ายไม่สวยกลัวหลายอย่างแต่มันเป็นพื้นฐานที่ทำให้ผมเนี่ยกล้าถ่ายภาพต่อๆไปนะครับหลังจากนั้นมาผมก็เริ่มถ่ายภาพพวกลาก shutter speed น้ำตกทะเลก็ถ่ายมาเรื่อยๆนะครับจนทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าสนุกกับการถ่ายภาพมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กลายมาเป็นคนทำคอนเทนต์ที่แบบชวนคนอื่นไปลองถ่ายภาพดูนั่นแหละมันเริ่มจากการลองทำนะครับยังไงก็ตามนะครับผมอยากเชียร์ให้ทุกคนนะไปลองฝึกถ่ายภาพนะครับยังไงก็ตามนะหาข้อมูลได้ละไปฝึกให้ได้นะครับและพยายามทำให้บ่อยขึ้นครับเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายที่คุณต้องทำนะก็คือการฝึกทำซ้ำเรื่องนั้นๆจนมั่นใจว่าตัวเองชำนาญแล้วจริงๆนะครับเรื่องนี้น่าจะยากมากนะครับแล้วทุกวันนี้ผมก็ยังทำอยู่นะครับก็คือการฝึกถ่ายภาพแนวเดิมหรือแบบเดิมที่เราชอบอะซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราเก่งกับตรงนี้แล้วเราพึงพอใจแล้วนะครับแต่ค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันต้องทำเรื่อยๆครับการเรียนรู้มันไม่มีจบนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณกลับไปดูคอนเทนต์เก่าๆของผมเนี่ยผมมีการฝึกถ่ายภาพน้ำตกทำคอนเทนต์สอนถ่ายภาพน้ำตกทุกวันนี้ผ่านมาหลายปีแล้วผมก็ยังฝึกถ่ายภาพน้ำตกอยู่นะครับแล้วทุกวันนี้ผมใช้เวลาการถ่ายภาพแค่รูปเดียวเนี่ยนานมากๆนะครับล่าสุดไปถ่ายภาพมานะครับก็ใช้เวลาแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยในการถ่ายภาพให้ได้มาภาพเดียวคือใช้เวลานานมากนะครับก็คือถ่ายเก็บในช่วงเวลาแสงที่มันแตกต่างกันอะคือแบบยืนถ่ายตรงนั้นอะนานมากๆนะครับผมยืนจนหมดแรงแหละแล้วก็ได้ภาพกลับมาแค่รูปเดียวก็คือมานั่งคัดมานั่งดูว่าเออมันเป็นภาพแบบไหนนะครับสุดท้ายก็ได้ภาพที่พึงพอใจแล้วก็เป็นภาพที่รู้สึกว่าเออคุ้มค่ากับการยืนถ่ายตรงนั้นอยู่หลายชั่วโมงนะครับนั่นแหละมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนซ้ำๆนะครับการทำอะไรได้เก่งมันอยู่ที่การฝึกซ้อมมันอยู่ที่ความพยายามที่มากกว่าเดิมมันอยู่ที่การฝึกฝนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมเรื่อยๆนะครับมันจะก้าวทีละนิดทีละนิดแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับจนถึงจุดหนึ่งหลายคนก็จะรู้สึกว่าภาพถ่ายของคุณเนี่ยเฮ้ยมันมันสวยจริงๆหลายคนก็จะมาชมนะครับบางทีเราอาจจะรู้สึกด้วยซ้ำว่าเออมันต่างจากการที่เราฝึกตอนแรกจริงๆนะความรู้สึกมันต่างออกไปแล้วก็ประสบการณ์ที่ได้เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับมันอาจจะเป็นคอนเทนต์ประเภทแนวคิดหน่อยนะในห้าข้อที่ผมให้คุณลองทำเนี่ยแต่เชื่อเหอะมันใช้ได้กับทุกเรื่องแล้วมันทำให้คุณฝึกฝนได้เก่งมากขึ้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะการถ่ายรูปเนี่ย คุณลองทำเรื่อยๆเนี่ยคุณจะมีประสบการณ์มากขึ้นใช้เวลากับมันก็แบบบางทีอาจจะใช้เวลามากขึ้นแต่ว่าลงรายละเอียดกับมันมากขึ้นตามไปด้วยสุดท้ายภาพที่ได้มันก็สวยมากขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวที่มันหลากหลายออกไปตามประสบการณ์ที่คุณมีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความพิเศษในการถ่ายภาพเพราะงั้นห้าเรื่องนี้ผมเชื่อว่าหลายคน น่าจะได้แนวทางในการฝึกฝนในการถ่ายภาพมากพอสมควรนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเรามาคุยกันได้นะใน PhotoschoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube หรือว่าจะเข้าไปคุยกันใน PhotoschoolThailand Group ก็ได้นะครับ มีกลุ่มคุณสามารถเอารูปถ่ายเนี่ยไปลงแล้วก็ไปคุยกับคนในกลุ่มได้ เพราะว่ามีคนถ่ายภาพเก่งๆในกลุ่มหลายคนเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์ตอนนี้ก็หวังว่าหลายคนนะครับจะได้ ห้า แนวทางนี้ แล้วก็ไปฝึกลองทำตามสเต็ปเหล่านี้ แล้วก็เอาภาพถ่ายมาแชร์กันในกลุ่มก็ได้นะครับสำหรับคอนเทนต์ตอนนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ